กรรมอันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลายกายซ้อน้ำซาจจำเจเป็นวัตตะกรรมอันใดทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลังกรรมนั้นเป็นกรรมดีเป็นกรรมที่สัพบ,บุรุษชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลังกรรมนั้นเป็นกรรมชั่วเป็นของเผ็ดร้อนมีทุกข์มากกรรมอันใดไปสู่มรรคนิโรธความดับทุกข์กรรมนั้น เป็นกรรมเนื้อกรรม